สวัสดีครับนักเรียนเจอกับครูสมเกียรติอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นคลิปที่ 6 แล้วนะครับเรายังอยู่ในเรื่องของการหารอยู่ครับนักเรียน ครูคิดว่ามาถึงตอนที่ 6 แล้วนักเรียนน่าจะเข้าใจในเรื่องของการหารพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของการหารลงตัวและก็การหารไม่ลงตัวครับนักเรียน และก็จะให้นักเรียนเนี่ย เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารที่เป็นการหารลงตัวและก็เขียนอยู่ในรูปของการหารในกรณีที่เป็นการหารไม่ลงตัวครับเป็นอย่างไรเราไปเรียนรู้กันเลยครับนักเรียน สถานการณ์นี้นะครับมีตัวนับอยู่9อัน จัดเป็นกองกองละ4อัน จะจัดได้กี่กองและเหลือตัวนับกี่อันจำได้ใช่ไหมครับในเรื่องของการหารเนี่ยเราสามารถกำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มแล้วหาจำนวนกลุ่มได้อันนี้ก็เหมือนกันครับเขากำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มก็คือกองละ4อัน แล้วให้หาจำนวนกองก็คือหาจำนวนกลุ่มนั่นเอง เอาละเรามีตัวนับอยู่9อันใช่ไหมฮะเขาให้จัดเป็นกองกองละ4อันนักเรียนคิดว่าจะจัดได้กี่กองครับ และเหลือตัวนับกี่อัน หาได้ไหมครับตัวนับของเราในที่นี้ก็คือฝาน้ำดื่มนั่นเองนะครับครูจะใช้ฝาน้ำดื่มให้นักเรียนกับครูช่วยกันหาครับว่าตกลงแล้วเราจัดได้กี่กองและเหลือตัวนับกี่อัน ไปดูพร้อมกันเลยครับเดี๋ยวคุณครู จะจัดฝาน้ำดื่มก่อนนะครับนักเรียน ฝาน้ำดื่มมีอยู่ทั้งหมด9ฝานะครับแทนตัวนับของเรา เอาละตอนนี้คุณครูมีอยู่8เพิ่มอีก1ก็เป็น9นะครับตอนนี้ครูมีตัวนับอยู่ทั้งหมด9อันแล้วนะครับ เขาให้จัดเป็นกองใช่ไหมฮะกองละ4อัน เราก็จัดเลยครับกองที่1แบบนี้ครับกองที่1ได้ละ กองละ4อันกองที่2ก็4อัน จัดเป็นกองที่3ได้ไหมครับนักเรียน จัดเป็นกองที่3ไม่ได้เพราะว่าเรามีตัวนับไม่ถึง4อันนะครับเหลืออยู่แค่1อันจัดเป็นกองที่3ไม่ได้สรุปว่าตัวนับ9อันจัดเป็นกองกองละ4อัน จัดได้2กองครับแล้วก็เหลือตัวนับ1อัน เห็นไหมครับนักเรียนเอาละกลับมาที่สถานการณ์ของเราครับ <coughs> สรุปว่าเราจัดได้2กอง และก็เหลือตัวนับ1อันใช่ไหมครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เราสามารถเขียนอยู่ในรูปการหารได้แบบนี้ครับนักเรียน อ่านว่า9หารด้วย4ได้2เศษ1ครับ นะครับเขียนในรูปการหารได้เป็น9หารด้วย4ได้2เศษ1 9ในที่นี้ก็คือตัวตั้ง แสดงจำนวนตัวนับที่มีอยู่นะครับมีอยู่9 4เป็นตัวหาร ก็คือจัดเป็นกองกองละ4อันนะครับได้2ก็คือได้2กองแล้วก็เหลือตัวนับ1อัน9หารด้วย4ได้2เศษ1แบบนี้ครับนักเรียน อย่างนี้เราเรียกว่าเป็นการหารไม่ลงตัวครับ เพราะว่ามีเศษอยู่การหารที่มีเศษเป็นการหารไม่ลงตัวครับนักเรียน แล้วสังเกตนะครับเศษเป็นจำนวนที่เหลือจากการหาร และเศษจะน้อยกว่าตัวหารครับเศษของเราคือเท่าไหร่ครับนักเรียน เศษของเราก็คือ1ที่เหลือจากการหารก็คือแบ่งเป็น กองกองละ4อันนะครับเหลือเศษ1อันนะครับ เศษก็คือจำนวนที่เหลือจากการหารและก็เศษตัวนี้จะน้อยกว่าตัวหารเสมอครับจะน้อยกว่า4เห็นไหมครับ1จะน้อยกว่า4นะครับ นี่คือการหารไม่ลงตัวครับนักเรียน เราไปดูสถานการณ์ต่อไปครับนักเรียน เขาบอกว่าตัวนับ8อันจัดเป็นกอง กองละ4อัน จะจัดได้กี่กองและเหลือตัวนับกี่อัน นี่คือสถานการณ์ของเราครับตัวนับกี่อันครับ8อัน จัดเป็นกองกองละ4อันแสดงว่ากำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มให้ แล้วให้หาจำนวนกลุ่มครับให้หาว่าจัดได้กี่กองเรามาดูกันครับนักเรียน มีตัวนับกี่อันครับ4นะครูจะเตรียมตัวนับไว้4อันนะครับนักเรียนถ้ามีตัวนับมีฝาน้ำดื่มอยู่นะครับก็ทำทำนองเดียวกับคุณครูเลยครับเตรียมตัวนับไว้8อัน ตอนนี้คุณครูมีตัวนับอยู่8อันแล้วนะครับนักเรียน แล้วสถานการณ์ของเราก็คือ ให้จัดเป็นกองกองละ4ใช่ไหมครับกองละ4อันก็จัดเลยครับกองที่1กองที่2หมดพอดีเลยเราจัดได้กี่กองครับนักเรียน จัดได้2กอง มีฝาน้ำดื่มเหลือไหมครับ ไม่มีเลยนะครับไม่มีฝาน้ำดื่มหรือว่ามีฝาน้ำดื่ม0ฝานะครับที่เหลืออยู่นะครับไม่มีนะครับจัดได้พอดีอย่างนี้กลับมาที่สถานการณ์ของเราครับนักเรียน แสดงว่าเราจัดได้2กองและก็ตัวนับหมดพอดีหรือเหลือตัวนับ0ฝานั่นเองอย่างนี้เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้ครับนักเรียน เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้ว่า8หารด้วย4เท่ากับ2 8เป็นตัวตั้งนะครับแสดงจำนวนตัวนับทั้งหมดหารด้วย4 4เป็นตัวหาร แสดงจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มในที่นี้ก็คือกองละ4อันนะครับจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม2เป็นผลหารครับก็คือจำนวนกองที่เราหาได้ และเผอิญว่าอันนี้ เป็นการหารลงตัวครับนักเรียน การหารที่ไม่มีเศษหรือมีเศษเป็น0นะครับเป็นการหารลงตัวครับนักเรียน โอเคนะครับนักเรียนเข้าใจคำว่าการหารไม่ลงตัวกับการหารลงตัวแล้วนะครับไปดูตัวอย่างต่อไปเลยครับนักเรียน ตัวนับ12อันจัดเป็นกองกองละ3อัน จะจัดได้กี่กองและเหลือตัวนับกี่อัน กำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มมาให้อีกแล้วครับกองละ3อัน นะครับ แล้วให้หาจำนวนกลุ่มก็คือจะจัดได้กี่กองเรามาจัดกันครับนักเรียน ตัวนับเท่าไหร่ครับ12ใช่ไหมครับก็เตรียมฝาน้ำดื่ม12ฝานั่นเองครูก็จะเตรียมฝาน้ำดื่ม12ฝานะครับถ้านักเรียนมีฝาน้ำดื่มก็จัด เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ12ฝาแบบนี้ครับ12ไหมลองดูครับ5 10แล้วก็อีก2นะครับเป็น12ฝาเอาละเขาให้จัดเป็นกองละ3ใช่ไหมครับจัดเลยครับนักเรียน กองที่1จัดแบบนี้นะครับกองที่1ไปแล้วกองที่2แบบนี้นะครับกองที่3แบบนี้ครับ แล้วก็กองที่4แบบนี้ครับ หมดพอดีเลยครับนักเรียน ตัวนับ12อันจัดเป็นกองกองละ3อัน จัดได้4กองตัวนับหมดพอดีเลยไม่มีฝาน้ำดื่มเหลืออยู่เลยหรือมีฝาน้ำดื่มเหลืออยู่0ฝา เอาละถ้าอย่างนี้เราก็ตอบว่าจัดได้4กองและเหลือตัวนับ หมดพอดีนะครับไม่มีเหลือตัวนับเลยประโยคสัญลักษณ์การหารเราก็จะได้เขียนได้เป็น12หารด้วย3เท่ากับ4ครับนักเรียน เขียนได้แบบนี้เลยนะครับ12เป็นตัวตั้ง3เป็นตัวหารและก็4เป็นผลหารก็คือจำนวนกองที่เราหาได้นั่นเองเป็นผลหารนะครับเป็นการหารลงตัวเอาละไปดูสถานการณ์ต่อไปครับนักเรียน มีตัวนับ14อัน จัดเป็นกองกองละ3อัน กำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มมาให้อีกแล้วครับ กองละ3อันแสดงว่ากำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มให้หาจำนวนกลุ่มครับหาว่าจะจัดได้กี่กองและเหลือตัวนับกี่อันเอาละเราไปทำพร้อมกันเลยครับนักเรียนเตรียมตัวนับ14อันครับครูก็จะเตรียมตัวนับ14อันเหมือนกันนะครับนักเรียน แบบนี้ครับ 14 ไหม5 10 กองละ5นะ5 10แล้วก็อีก4เป็น14นะครับครูเตรียมตัวนับไว้14อันแบบนี้เขาให้จัดเป็นกองกองละ3ใช่ไหมครับจัดเลยครับ กองที่1กองที่2กองที่3แล้วก็กองที่4จัดกองที่5ได้ไหมครับนักเรียน ไม่ได้เพราะเรามีตัวนับไม่พอนะต้องมีตัวนับ3อันนะครับแต่เรามีตัวนับเหลืออยู่แค่2แสดงว่า จัดได้4กองแล้วก็เหลือตัวนับ2อันนั่นเองนะครับ เอาละอย่างนี้เราก็ตอบได้แล้วครับนักเรียนจัดได้4กอง แล้วก็เหลือตัวนับ2อัน อย่างนี้เราเขียนอยู่ในรูปของการหารได้เป็น ถ้าเป็นการหารที่ มีเศษหรือเหลือเศษนะครับเป็นการหารไม่ลงตัวเราจะบอกว่าเขียน ในรูปการหาร 14 หารด้วย 3 ได้ 4 เศษ 2 ครับนักเรียน 14 เป็นตัวตั้ง 3 เป็นตัวหาร 4 เป็นผลหารและก็มีเศษ 2 นะครับ 4 ก็คือจำนวนกองที่เราหาได้ใช่ไหมฮะมีอยู่ 4 กอง และก็ 2 ก็คือ เศษที่ไม่สามารถจัดเป็นกองกองละ 3 ได้แบบนี้ครับนักเรียน แสดงว่า สถานการณ์นี้เป็นการหารไม่ลงตัว เอาละดูตัวอย่างก็เยอะแล้วนะครับนักเรียนไปดูอีกครับว่ามีอะไรให้กับนักเรียนอีก อันนี้เขาบอกว่าเศษคือ 2 สังเกตครับนักเรียนเศษคือ2นะครับน้อยกว่าตัวหารคือ 3 ตัวหารของเราคือเท่าไหร่ครับ3นะครับในที่นี้คือจัดฝาน้ำดื่มเป็นกองละ3ฝานะครับหรือ3อันนะครับเศษ2เราเหลือเศษอยู่2ซึ่ง2เป็น เศษที่จะต้องน้อยกว่าตัวหารเสมอนะครับในที่นี้คือน้อยกว่าตัวหารคือ3ไปดูสถานการณ์ต่อไปครับนักเรียน <coughs> ตัวนับ18อันจัดเป็น4กลุ่ม กลุ่มละถ้าเท่ากันได้กลุ่มละกี่อันและเหลือตัวนับกี่อันอันนี้ต่างจากสถานการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วนะครับนักเรียน ต่างกันยังไงครับนักเรียนสังเกตเห็นไหม ใช่แล้วครับ อันนี้จัดเป็น4กลุ่มกลุ่มละถ้าเท่ากัน จัดเป็น4กลุ่มกลุ่มละถ้าเท่ากันกำหนดจำนวนกลุ่มให้ครับนักเรียน กำหนดจำนวนกลุ่มแล้วก็ให้หาจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มเอาละเราไปลองจัดกันดูครับก่อนอื่นก็ต้องเตรียมตัวนับทั้งหมดกี่อันครับนักเรียน18อันนะครับคุณครูเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับลองดูนะฮะ กองละ5 10แล้วก็15แล้วก็อีก3 16 17 18ครูมีตัวนับ18อันแล้วนะครับจัดเป็น4กลุ่มใช่ไหมครับครูก็ ใช้จานกระดาษแทน กลุ่มนะครับเพื่อง่ายต่อการมอง เอาละจัดเป็น4กลุ่มก็ต้องมี4จานแบบนี้ครับนักเรียน เอาละ นะครับแล้วลองดูครับว่าจะได้กลุ่มละกี่อัน พร้อมไหมครับไปจัดพร้อมกันเลยครับนักเรียนหรือนักเรียนจะลองทำเอง ที่บ้านก็ได้นะครับถ้ามีฝาน้ำดื่มเอาละพร้อมนะครับ เราก็จัดเลยครูหยิบมา4เลยนะครับแล้วก็แบ่งให้ จานละ1อันแบบนี้ครับ แล้วก็หยิบมา4นะครับแล้วก็จัดไป แบบนี้เลยตอนนี้ได้จานละ2อันแล้วนะครับ หยิบมา4แล้วก็กระจายไปให้แต่ละกลุ่ม แบบนี้เลยยังมีฝาน้ำดื่มเหลืออยู่ก็หยิบมาอีก4ครับเพื่อกระจายให้แต่ละกลุ่ม แบบนี้ครับ เอาละตอนนี้เราเหลือฝาน้ำดื่ม กี่ฝาครับ2ฝา เอ๊ะถ้าเอาไปหยิบให้ ใส่จานแต่ละจานพอไหมครับไม่พอนะครับเพราะเราต้องให้ จานทุกจานเท่าๆกันแต่เพิ่นเรามีแค่2ฝาหรือ2อันไม่พอนะครับแสดงว่าเห็นแล้วครับฝาน้ำดื่มทั้งหมด18ฝา แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ แบ่งเป็น4กลุ่มนะครับนักเรียนกลุ่มละเท่าๆกันได้กลุ่มละ4ฝาแล้วก็เหลือฝาน้ำดื่ม2ฝาแบบนี้ครับเราได้คำตอบแล้วครับนักเรียน นั่นก็คือจัดได้กลุ่มละ4อัน และก็เหลือตัวนับ2อันครับนักเรียน อย่างนี้เราสามารถเขียนอยู่ในรูปการหารได้ครับนักเรียนเขียนได้ว่า18หารด้วย4ได้4เศษ2 18เป็นตัวตั้งก็คือจำนวนตัวนับของเราทั้งหมดนั่นเองหารด้วย4ก็คือ แบ่งหรือจัดเป็น4กลุ่มนี่คือจำนวนกลุ่มของเราได้4 4ตรงนี้ก็คือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มก็คือจำนวนฝาน้ำดื่มในจานแต่ละจานนั่นเองนะครับและก็เหลือเศษ2เรามีฝาน้ำดื่มที่ไม่สามารถจัดเข้ากลุ่มได้อีก2ฝาหรือ2อันนะครับเป็นแบบนี้ครับนักเรียน แสดงว่าสถานการณ์นี้เป็นการหารไม่ลงตัวนั่นเองแล้วสังเกตนะครับนักเรียนเศษของเราคือ2จะน้อยกว่าตัวหารคือ4เสมอครับนักเรียน เอาละไปดูอีกสถานการณ์นะครับนักเรียน สถานการณ์นี้เขาว่ายังไงครับตัวนับ20อัน จัดเป็น5กลุ่มกลุ่มละเท่ากัน ได้กลุ่มละกี่อันและเหลือตัวนับกี่อัน สถานการณ์นี้กำหนดจำนวนกลุ่มให้นะครับก็คือกำหนดให้5กลุ่ม นะครับกลุ่มละเท่ากันแล้วให้หาจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มหาว่าได้กลุ่มละกี่อันนั่นเอง ไปลองจัดกันดูนะครับนักเรียน ทำยังไงครับก่อนอื่นก็ต้องมีตัวนับอยู่20อันเดี๋ยวครูจะเตรียมตัวนับก่อนนะครับนักเรียน20อันนะครับเมื่อกี้คุณครูมีอยู่18ใช่ไหมครับ ครูก็เพิ่มอีก2ก็จะได้ตัวนับ20อัน นะครับ เอาละ ครูเพิ่มก่อนนะครับตอนนี้คุณครูมี20แล้วครับนักเรียน ลองดูนะครับครูจัดเป็นกองละ5แล้วกัน ดูว่ามี20ฝาไหมนะครับ กองละ5แบบนี้ครับ นะครับ5 10 15 20มีตัวนับ20อันแล้วนะครับแบ่งเป็น5กลุ่ม ก็ต้องใช้จานกระดาษทั้งหมดกี่จานครับนักเรียน5จาน แบบนี้ครับครูขอนะครับขอใช้จานกระดาษแทนจำนวนกลุ่มนะครับ5จานแบบนี้เอาละ เพิ่มอีกจานหนึ่งก็จะได้5จาน ก็คือ5กลุ่มนะครับ5กลุ่มแบบนี้เอาล่ะนักเรียนพร้อมไหมครับถ้าพร้อมเราไป จัดตัวนับ ใส่กลุ่มแต่ละกลุ่มกันเลยนะครับแล้วดูว่าจะได้ตัวนับในแต่ละกลุ่มกี่อันครับ ครูก็หยิบมา5อันเลยก่อนเลยนะครับแล้วก็ให้แต่ละกลุ่มเลยครับอย่างละ1 1 1แบบนี้ครับ ยังมีตัวนับเหลืออยู่เยอะเลยก็หยิบมาอีก5ครับ นะครับแล้วก็กระจายให้แต่ละกลุ่ม แบบนี้ครับ ยังมีตัวนับเหลืออยู่เยอะนะครับก็หยิบมาอีก5แล้วก็กระจายให้แต่ละกลุ่มครับนักเรียน แบบนี้ครับเท่าๆกัน และยังมีเหลือตัวนับไหมครับยังมีเหลืออยู่ฮะมีอยู่5พอดีเลยก็กระจายให้แต่ละกลุ่มได้ อย่างละ1อย่างละ1หมดพอดีครับนักเรียน ไม่มีตัวนับเหลืออยู่เลยนะครับตอนนี้เราได้ตัวนับในแต่ละกลุ่มกลุ่มละกี่อันครับกลุ่มละ4อันนะครับมีตัวนับกลุ่มละ4อันแบบนี้ครับกลุ่มละเท่าๆกัน แสดงว่าเราได้คำตอบแล้วนะครับนักเรียน ได้ว่าอย่างไรครับ จัดได้กลุ่มละ4อันและตัวนับหมดพอดีนั่นเองนะครับอย่างนี้เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้ว่าอย่างไรครับ ใช่แล้วครับ20หารด้วย5เท่ากับ4 20เป็นตัวตั้ง5เป็น ตัวหารและก็4เป็นผลหาร4ก็คือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะครับเมื่อกี้เราจัดฝาน้ำดื่มใส่จานแต่ละจานได้จานละ4ฝานั่นเองนะครับ อย่างนี้เป็นการหารลงตัวครับนักเรียน ตอนนี้นักเรียนเข้าใจเรื่องของการหารลงตัวกับการหารไม่ลงตัวแล้วยังครับ ใช่แล้วครับนักเรียนน่าจะเข้าใจดีแล้วนะครับเราไปสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันเลยครับนักเรียน สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในคลิปนี้คืออะไรครับใช่ครับการหารที่มีเศษเป็นการหารไม่ลงตัว และก็เศษ น้อยกว่าตัวหารครับนักเรียน สำหรับการหารที่ไม่มีเศษหรือเศษเป็นศูนย์ เป็นการหารลงตัวครับนักเรียน อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะครับนักเรียนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ